สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ FC ทางบ้านครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทางฝั่งลาวเด้อครับตลอดจนเอ่ยอายชายยิ่งน้องนงอยู่ทางต่างแดนนะครับทางต่างประเทศครับ มื้อนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้อง หนาวหนาวครับมื้อนี้ฝนตกมื้อแรกนะครับของปีนี้ครับ แล้วก็บ่าวดินมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไฟนะครับมาว่านี่ก็ได้พ่อแกงอยู่ครับแต่เพิ่นก็บ่ทันเอาออกหลาย มื้อนี้บ่าวดินมาหมายใหม่นะครับมาคนเดียวครับแม่นิดแม่สีบ่าวไอ สาวเมย์ไปอีกฝั่งหนึ่งบ่าวบอยติดธุระครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้ไฟหน่องามๆบ่ครับ มื้อนี้ฝนก็ตกครับลิ่นๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับเปียกอีเล่แล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ดินมาแล้วครับ กอแรก แหกหมานพี่น้องมันสิออกบ่ ไป เหนียงไงแถพี่น้องครับเหนียงงามอยู่ครับ นี่กอแรกกอแรก ของเช้าวันที่19มีนานะครับ พี่น้องครับนี่ บ่าวดินสิบกิ่งพุลุนบัวลงนี่บ่พี่น้องครับ <laughs> ฟังที่ไหนครับ นี่ หนอแรก มันเป็นหนอแรกครับกอแรก แหกหมาน โอ้ยแดงงามๆเลยพี่น้อง กำลังขึ้นครับมือนี่ฝนตกใส่แห้งสิขึ้นหลายกว่าเก่าครับ พี่น้อง แดงงามๆครับทุบแกงโอ้ยแสบเลยพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ ครับผม ฝนตกใส่มือแรกครับมือนี้ฝนดินมาครับ ตกออกหลายแน่นอนนะครับ ครับผม เบื้องหน่อไม้บ้านเบาดินเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่เบาดินสิ พี่น้องเบิ่งนะครับ มันออกตามตาจังสีเด้อพี่น้องครับนี่ ไฟไหม้แล้ว รับรองว่าบ่ตายครับก็ไผ่ครับ เป็นไฟป่าธรรมชาติมานี่ อันเฮ็ดจังไดก็บ่ตายครับก็ไผ่ เดี๋ยวมันก็โป่งขึ้นจังสีครับแฮงงามกว่าเก่าครับ อันนี้เบ้าดินบ่ทันได้เอาครับ เอาไว้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนครับ นี่กอนี่พี่น้องได้แบบงามเลยครับนี่ ครับผม นี่ อ่อนๆเลยพี่น้อง ทุบแกงครับ ครับ หน้านี่ครับมันเกินมันเอาเบิร์ดเลยพี่น้อง น้ำใหม่มันแสบครับ ครับผม มีแหนงนึงครับ แหนงอบอวบ ครับ นี่ครับ นอนพี่น้อง แหนงอ่อนๆเลยครับพี่น้องผม ถมดินอยู่ครับ นี่ครับ แหนงอ่อนๆหน่อยๆสิ แกงแซ่บไปด้วยครับพี่น้อง สวยเลยครับ แหนงหน่อไม้ไฟใหม่ก็เป็นจั่งซี้ละครับพี่น้อง แหนงน้อยแหนงใหญ่ครับ แกงแซ่บครับ ทุบๆครับ แหนงหน่อไม้สวยๆ แกงกินแซ่บๆครับพี่น้อง พี่น้อง สั่นซากลากเลยครับ แหนงหน่อไม้ไฟกำลังเกิดพี่น้อง บ่าวดินคือสิเอาได้ละข้างใน นะ งามๆพี่น้องครับ นี่ งามครับพี่น้อง ตกใจเบิดครับว่างั้น เห็นขาบงูจงอางบ่แม่นอันโตมันครับ แต่ขาบลอกเพิ่นลอกไว้ครับ อากาศดีๆ ยามมื้อเช้าครับ มาแต่เช้า มืดๆ ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ครับพี่น้องผม นี่ครับ ปอกพี่น้อง ปอก ปอกแล้วก็ทุบ ช่วงนี้มันเป็นแหนงนะครับ เราก็ทุบนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อยู่ที่ป่าหน่อไม้ไฟนะครับ ไฟใหม่ครับ บ่าวดินมาคนเดียวเด้อครับ กะสิได้พออมนะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวดินกะสิพากันกลับครับ มื้อนี้มาแต่เช้านะครับ เพราะว่าบ่าวดินก็สิไปเอากลอนลำที่สวยนะครับ มาตอนเช้ามันก็จะบ่ฮ้อนครับ ถ้าแดดออกมาเนี่ย โอ้ย ฮ้อนนะพี่น้อง แหนงแนวจั่งซี้เฮาบ่ต้องอันนี้ยากพี่น้อง หักเปาะๆ ใส่โลดนะครับ เบิ่งแหน่ครับ ขึ้นสุดปลาย ช่วงนี้ก็เป็นแหนงหน่อไม้นะครับ จักหน่อยนี่หน่อนางดินนะครับ สิออกครับ พู้นนะครับผม พี่น้องพู้นนะ แต่ก็เอายากอยู่ครับ มันอยู่ในครับ ป๊าด พี่น้อง นะครับ หน่อไม้ไฟ หน่อไม้ไฟครับ เนาะ พู้นนะ โอ้โห งามพี่น้องครับ งาม งามครับ แกงแซ่บๆ พี่น้องเบิ่ง พู้นนะครับผม เฮ้ย พี่น้อง แหนงงามๆ เลยครับ แหนงสวยๆ เลยครับ ทุบแกงพี่น้อง อ่อนๆ ครับ บ่าวดินก็กำลังย่างไปอีกจุดหนึ่งครับ น้องเมฆ น้องไอ้ แม่สี แม่นิดนะครับ ไปอีกดงหนึ่งครับ บ่าวดินมาคนเดียวครับมื้อนี้ บ่าวดินก็สิฟ้าวกลับเนี่ย หากับข้าวคุณยายทองครับ สิย่าง แต่ว่าบ่าวดินสิย่างไปอีกจุดหนึ่งก่อนครับ เทื่อได้เติมกันครับพี่น้อง ฝนเพิ่งโฮยลงมามื้อแรกนะครับ มื้อนี้ วันที่ 19 มีนานะครับ ตกก็บ่แฮงนะครับ เพราะซุ่มๆ เพราะดินซุ่มๆ นี่ครับ ถ้าตกลงแฮงนี่ โอ้ ทั้งแหนงทั้งหน่อล่ะครับ จะขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ รอติดตามฤดูกาลเอาหน่อไม้นางดิน ของทีมงานลูกหลานบ้านฮอยดินนี่เด้อครับ อีกจักหน่อยนะครับ ก็สิฮอดฤดูกาลเพิ่นล่ะครับ เอาจริงพาพี่น้องย่างไปอีกจุดหนึ่งครับ อันนี้แถวนี้เป็นป่าจิกนะครับ ไฟเพิ่นไหม้มากครับ ป่าจิกเป็นนาทามครับ แถวนี้เป็นทาม ย่างไปบ่ได้พ้อขวยเบานี่บ่ จักขวย บ่ได้กินโดนแล้วเด้อครับ บ่าวดินบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ ก็เพราะว่าบ่าวดินยากหลายแนวนะครับ เดี๋ยวก็คุณยายสายบ่สำบาย เดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้นะครับ บางมื้อบางเทื่อก็บ่าวดินก็ไปลำครับ เลยบ่ได้ลงคลิป พอว่างๆ ก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินแน่ครับ พอมีกำลังใจสู้ต่อไปนำพี่นำน้องนำพ่อนำแม่ครับผม สิมีบ่พี่น้อง โอ้ย ไฟไหม้แล้ว ฝนบ่ทันได้ตกใส่ เพิ่นก็บ่ทันออกหลายเด้อพี่น้องครับ ก่อนหน่อเดียว เพิ่นแฮงอยากขึ้นครับ เพิ่นแม่ๆ FC ครับนี่ ตอนนี้น้อยเพิ่นนี่แฮงอยากขึ้นดีครับ รออีกสักอาทิตย์นี่ โอ้ บ่าวดินก็สิมาลุยอีกนะครับผม พ่อน้องละแหนง สองแหนง เอาพี่น้องตื่มกันครับ กำลังแตกแหนงครับพี่น้อง ครับ อันนี้กำลังใหญ่ครับ งามเลยครับ ปาดพี่น้อง เป็นแหนง เป็นแหนงแบบนี้เขาแกะออกครับ ทุบทุบทุบพี่น้อง แกะออกแล้วก็ทุบ แกงเลย ต้มจืดง่ายครับ หน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮา ยามนี่แซ่บครับพี่น้อง อาจสิมืดมืดมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อครับ โอ้ย เหมือนต่อฟังเซ่พี่น้อง โอ้ ก่อนนี่ ปาด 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 พี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว นี่ พี่น้อง นี่ นี่ หักเอา หักกระเดะไป เอาขอเพิ่นนำครับนี่ ขอเพิ่นกับไปคอนเอาครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิออกพี่น้อง กำลังสิโป่งแหนง จังได๋มาอยู่เลิกแท้ โอ้ แหนงนี่พี่น้องผม นี่ครับ บ่าวดินเห็น คือจั่งแหนงหนึ่งอยู่ข้างบนนี่แหละครับ เอาอีหลีตัวพี่น้องผม อีหลีตัวนี้ แหนงหน่อไม้ไฟนะครับ โอ้ย ซูนกล้องพี่น้อง เอายากอยู่เด้พี่น้อง กำลังพ่นครับ กำลังพ่น เบิ่ง นั่น ยอดอ่อนๆ เลยครับ อากาศกอหน่อไม้ยามมื้อเช้าครับ หน่อไม้ไฟป่านั่นแหละครับ แต่ว่าไฟธรรมชาติเพิ่นมาไหม้นะครับพี่น้อง ก็เลยเอิ้นว่าหน่อไม้ไฟครับ ทุกๆ ปีไฟป่าเพิ่นก็สิไหม้แบบนี้แหละครับ บ่มีไผมาจุดเพิ่นหรอกครับ มันเกิดการฮ้อนระอุขึ้น แล้วก็เกิดเป็นไฟ แต่เพิ่นก็บ่ตายนะครับ กอไผ่นี่เพิ่นสิบ่ตายง่ายๆ เด้พี่น้อง กอนี้มาไหม้คักไหม้แน่เด้พี่น้อง หากบ่มีหน่อสมอ บ่มีหน่อให้ลูกหลานได้เก็บได้กินเนี่ยบ่ <laughs> มาคนเดียวมื้อนี้ สายเดี่ยว สายเดี่ยวเปลี่ยวใจ ฝนบ่ทันได้ตกใส่ซื่อๆ ครับ ถ้าฝนตกใส่เนี่ยว่า โอ้ย อันนี้บ่เบิดครับพี่น้อง เบิ่ง ไหม้ดีพะโล้พะงาน ครับผม อยู่นำกันนี่ครับ ปาด กอนี่พี่น้องกำลังขึ้นแหนงงามๆ พี่น้องมึงเนี่ยครับ สวยงามเลยครับ กวาดเอา กวาดเอาอ่อนๆ นี่พี่น้อง ใกล้เนี่ยแดดบ่ฮ้อนนะครับ มื้อนี้ครับ พี่น้อง คลิปใหม่ๆ สดๆ เลยนะครับ ของวันที่ 19 มีนาครับ 67 นะครับ โอ้ย พี่น้อง กอนี่แฮงอ่อนอวยสวยอยู่พี่น้องครับ โอ้ย มางามแท้เนาะ เนี่ย งามบ่ งามบ่ งามคือผู้เก็บนี่ล่ะ <laughs> หย่องเจ้าของ มึงผู้ใดหย่องก็หย่องเจ้าของเองพี่น้อง นี่ สวยงามเลยครับ อีกแหนงหนึ่งครับ ครับผม อุ้ย กอนี่ครับ งามครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องเลย นะครับ แหนงงามๆ ครับ โอม ผลงานการหาหน่อไม้ไฟมื้อนี้ครับ ของบ่าวดินครับ มาคนเดียวครับพี่น้อง ฝนก็ตกพอลิ่นๆ ครับ อีกบ่กี่มื้อนี่แฮงสิออกหลายครับพี่น้อง นี่เป็นมื้อที่สองของฤดูกาลนี่ครับ เนี่ย บ่าวดินก็ถือว่าได้พอแกงใหญ่ๆ อยู่ครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC เด้อครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวโจ บ่าวไอ บ่าวม่อน บ่าวอามนะครับ เบิดสุขุสุขคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน กดไลค์กดแชร์ ติดตามลูกหลานไว้นี่เด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม